สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือเครื่องปั่นไฟ UROGEN X Monster รุ่น 12500E เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการสตาร์ทด้วยรีโมทสตาร์ทและการทดสอบกำลังไฟด้วย load bank กันค่ะ ว่าจะเสถียรและกำลังไฟสูงไม่มีตก ใช้งานหนักๆได้ต่อเนื่องจริงหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
UROGEN X Monster รุ่น 12500E มาพร้อมกับรีโมทสตาร์ทที่ใช้งานได้ไกลถึง 10 เมตร เฟรมเหล็กหนา แข็งแรงทนทาน เคลื่อนย้ายสะดวกด้วยล้อและมือจับ พร้อมเครื่องยนต์มาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นทาซาว่า X Monster 500cc และสิ่งสำคัญที่สุดของเครื่องปั่นไฟ UROGEN X Monster 12500E ก็คือ จ่ายไฟเสถียรกำลังไฟสูงไม่มีตกเลยค่ะ
กำลังไฟเสถียรสุดๆ ไปเลยใช่ไหมคะ และเครื่องปั่นไฟ UROGEN X Monster 12500E ของเรา ยังรับประกันการใช้งานและอะไหล่ทุกชิ้นส่วนตลอด 1 ปีเต็มไปเลยค่ะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ และในทุกๆช่องทางออนไลน์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ